ในที่สุดก็จบมหากาพย์ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับโยชัว คิมมิชสักทีแล้วครับหลังจากที่มีการยื้อยุดฉุดกระชากกันมาอย่างยาวนานในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ในที่สุดก็ได้สัญญากับทีมออกไปจนถึงปี 2029 เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ต้องบอกเลยว่าการเจรจาระหว่างบาเยิร์นและคิมมิชนั้นมันกินเวลามายาวนานหลายเดือนเลยทีเดียวซึ่งการตั้งโต๊ะพูดคุยหนแรกนั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีก่อนโดยที่สัญญาเดิมของโยชัว คิมมิชวัย 30 ปีครับกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วในระหว่างการเจรจาสัญญาใหม่นั้นก็เกิดข่าวมากมายไม่ว่าจะเป็นการที่บาเยิร์นนั้นถอนข้อเสนอไปเพราะพวกเขาไม่ปลื้มกับการที่นักเตะยังไม่ตัดสินใจสักทีแต่ทว่าอย่างไรก็ตามครับนั่นไม่ได้ทำให้การเจรจานั้นล่มลงและหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็กลับมาพูดคุยกันต่อจนในท้ายที่สุดครับทั้งคู่สามารถหาข้อตกลงกันได้เป็นที่เรียบร้อยโดยคิมมิชจะจรดปากกาต่อสัญญากับทีมจนถึงปี 2029 แล้วเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ต่อสัญญาว่าการอยู่กับบาเยิร์นทำให้ผมนั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุดสำหรับการไปถึงเป้าหมายในด้านฟุตบอลของผมสำหรับผมในตอนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อกวาดความสำเร็จให้มากที่สุดไม่มีเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชและสภาพแวดล้อมสโมสรไหนที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วผมรู้สึกว่านี่คือบ้านของผมและผมยังไม่เสร็จสิ้นกับธุระที่นี่โยชัว คิมมิชกล่าวโดยการที่เขาจรดปากกาต่อสัญญากับทีมครับจึงทำให้ทางคิมมิชนั้นกลายเป็นนักเตะเสือใต้รายล่าสุดที่ตัดสินใจต่อสัญญาตามรอยทางด้านของมานูเอล นอยเออร์ อัลฟองโซ เดวิสและจามามูเซียลาที่ได้จรดปากกาไปในเดือนที่แล้วอีกทั้งเจ้าตัวครับยังอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกมานับตั้งแต่ปี 2015 ก่อนจะผ่านการลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้ว 429 นัดและทำไปถึง 43 ประตูพร้อมกับพายอดทีมแคว้นบาวาเรียกวาดโทรฟี่มาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์บุนเดสลีกา 8 สมัย DFB โพคาล 3 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2020 ยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอีกอย่างละ1สมัยนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ tadgame ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ